คุณผู้ชมเวลาศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาเคยได้ยินพระนามพระเจ้าบรมโกศไหมเรื่องพระนามของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยจริงๆแล้วพระนามของพระองค์ท่านไม่ใช่คําว่าบรมโกศนะคุณผู้ชมในหนังสือคาให้การชาวกรุงเก่าใช้สมัญญานามเรียกพระองค์ท่านว่าพระมหาธรรมราชาในขณะที่พงศาวดารฉบับบริติชมิวเซียมนะฮะเรียกท่านว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชา ส่วนพงศาวดารฉบับพระราชาทะเลขาเรียกว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามบรมโกศส่วนสาเหตุที่เรียกท่านว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าพระราชบงศาวดารในส่วนนี้คงจะถูกเขียนขึ้นหลังจากที่พระองค์สวรรคตไปแล้วคุณผู้ชมเวลาเอ่ยถึงเนี่ยก็เลยใช้คำว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะฮะอีกอย่างหนึ่งพระองค์เนี่ย เป็นพระมหากษัตริย์อยุธยาพระองค์สุดท้ายเลยอะนะฮะที่ได้มีพระราชพิธีบรมศพครบถ้วนสมบูรณ์ตามราชประเพณีทุกประการเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจากนี้อย่างพระเจ้าเอกทัตก็สวรรคตตอนที่กรุงแตกหรืออย่างพระเจ้าอุทุมพรนะครับก็สวรรคตที่พมา่าดังนั้นเวลาที่คนอยุธยาที่ยังมีชีวิตต่ตอมาจนถึงรัชกาลที่หนึ่งของเราเนี่ยจะพูดถึงพระองค์เนี่ยก็ยังคงเรียกด้วยคําว่า พระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศก่อนที่ภายหลังจะกร่อนเหลือแค่คำว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศหรือพระเจ้าบรมโกศนั่นเองล่ะครับ